ในท่านที่ลงมือทำภายใต้การมองเห็น 1212 จักรวาลกำลังหนุนนำการลงมือทำนั้นอยู่ ให้คุณประสบความสำเร็จ ให้ผลงานนั้นออกมาดีเยี่ยมที่สุดสำหรับตัวคุณ1212 จักรวาลกำลังมีอะไรบางอย่างที่จะบอกกับคุณภายใต้ตัวเลข 1212 สำหรับ 1111 ไปรับชมได้ที่ EP 195 ใน YouTube นะคะ วันนี้ครูกระโดดมาที่ 1212 1212 จักรวาลกำลังบอกว่าพลังงานอีกมิติหนึ่งกำลังอยากที่จะสื่อสารกับคุณ ช่วงนี้ถ้าชีวิตดูวุ่นวาย ดูสับสน ดูพลังงานยึกยึกยือยือแบบนี้ให้เริ่มปรับพลังงานของตัวเองใหม่การที่เราจะสื่อสารกับพลังงานต่างมิติได้ เราจะต้องมีพลังงานที่แบบนี้ค่ะ เสถียรเบาๆสบายๆเป็นความรักเป็นความสุข ไม่ใช่พลังงานแบบยึกยึกยือยืออยู่เบื้องล่าง ไม่ใช่ การที่เราจะสื่อสารได้ เราจำเป็นจะต้องรักษาระดับพลังงานของเราเอาไว้ให้อยู่ในระดับสูง เราจึงจะรับต่อสารสารนั้นได้จักรวาลต้องการบอกเรา แต่เราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับสารสารนั้น เราจึงไม่ได้ยิน ในท่านที่เห็น 1212 เนี่ยสารสารนั้นที่จักรวาลอยากที่จะสื่อสารกับเรา เป็นไปในลักษณะของทางออกของความท้าทาย ขอให้ยกระดับพลังงานของตัวเองขึ้นมา เพื่อจะได้เชื่อมต่อกับสารสารนั้นได้ เราจะได้รู้ว่าทางออกทางแก้ของความท้าทายนั้น ต้องออกอย่างไรต้องแก้อย่างไร เป็นไปในลักษณะแบบนี้นะคะ ในช่วงนี้ให้ปลดปล่อยความคิดเชิงลบออกไปบ้าง ความคิดเชิงลบพลังงานลบๆที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง รวมถึงพลังงานลบๆที่เรารับมาทำให้เราไม่ได้ยินสารสารนั้นที่จักรวาลกำลังจะบอกเรา เพราะพลังงานของเราอยู่กันคนละระดับคนละขั้วกันเลย กับทางออกทางแก้นั้น ถ้าพลังงานเชิงลบถูกปล่อยออกไปบ้าง ตัวเราจะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น เอาง่ายๆ คือเขาอยากจะบอกอะไรกับเราสักอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้พลังงานของเราอยู่คนละระดับกันกับสารสารนั้นที่จักรวาลอยากจะบอก เราเลยไม่ได้ยิน จักรวาลก็เลยบอกว่าพลังงานลบๆ เรื่องราวลบๆเนี่ยปล่อยผ่านไปบ้าง เพื่อเธอจะได้ยินสิ่งสิ่งนี้ที่ฉันกำลังจะบอกเธอ การได้ยินนั้นไม่ได้มาในรูปแบบของเสียง แต่เป็นการได้ยินผ่านสื่อต่างๆ อาจจะเป็นป้ายโฆษณาที่มีประโยคนึงแล้วทำให้จิตเราตื่นรู้นำพาสู่การตื่นโพร่งนำพาสู่การล่วงรู้วิธีการแก้ความท้าทายที่เราพบเจออยู่ก็เป็นได้ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ นี่เป็นแค่ตัวอย่างที่ครูยกขึ้นมาเท่านั้น 1212 กำลังบอกว่าโอกาสใหม่ๆกำลังเดินทางมาหาคุณ โอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามาในชีวิต อยากให้ลองให้โอกาสตัวเอง ลงมือทำอะไรบางอย่างกับโอกาสใหม่ๆนี้ วงเล็บวงเล็บต้องอยู่ภายใต้การพินิจวิเคราะห์พิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนการลงมือทำนะคะ ครูกำลังสอนแบบวงกว้างไม่ได้สอนแบบเฉพาะเจาะจงรายบุคคล จักรวาลกำลังบอกว่า ตอนนี้กำลังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาลองให้โอกาสตัวเองในการลงมือทำอะไรบางอย่างกับโอกาสนั้นเพื่อพลิกชีวิตของตัวเองในท่านที่พบเจอความท้าทายจักรวาลล่วงรู้ความคิดของคุณว่าตอนนี้คุณกำลังหมดศรัทธาต่อทางออกทางแก้เดิมที่ศรัทธาในระดับนี้ศรัทธานี้กำลังลดลงลดลงลดลงการที่เห็น1212จักรวาลกำลังสะกิดบอกว่าฉันอยู่เคียงข้างเธอจงศรัทธาต่อสิ่งนี้พลังงานอันยิ่งใหญ่กำลังเกื้อหนุนเกื้อกูลให้ก้าวข้ามความท้าทายนั้นได้เรียกศรัทธาของตัวเองกลับคืนมาศรัทธาต่อตัวเองศรัทธาต่อสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วพลังงานอะไรบางอย่างจะหนุนนำให้ก้าวข้ามความท้าทายนั้นได้ให้เชื่อว่าตัวเธอรับมือกับสิ่งนี้ได้แน่นอนให้เชื่อว่าตัวเธอผ่านพ้นไปได้แน่นอนภายใต้สารแห่งตัวเลข1212จักรวาลบอกคุณแบบนี้ในท่านที่ในอดีตเคยตั้งเป้าหมายเอาไว้ในช่วงนี้ความมั่นใจที่มีต่อเป้าหมายนั้นลดลงเดิมที่มั่นใจแน่นอนว่าได้รับแน่ๆในเป้าหมายนี้ในช่วงนี้ที่เห็น1212เป้าหมายคุณกำลังลดลงจักรวาลอ่านความคิดคุณได้ว่าความคิดที่มีต่อเป้าหมายนั้นลดลงเขาก็เลยมาสะกิดบอกว่าลูกรักเรียกพลังงานแห่งความศรัทธาของเธอคืนมาในความเป็นกฎแรงดึงดูดโลกแห่งจิตวิญญาณเราจำเป็นจะต้องศรัทธาเชื่อมั่นจนกว่าเราจะได้รับในตอนนี้ครูอ่านความหมายว่าพลังงานของคุณตกลงมาเล็กน้อยจักรวาลก็เลยสะกิดบอกว่ายกระดับพลังงานของเธอขึ้นมาให้อยู่ในระดับสูงเหมือนเดิมศรัทธาเช่นไรก็จงศรัทธาเช่นนั้นเหมือนเดิมจนกว่าจะได้รับประมาณนี้ในเรื่องของเป้าหมายนั้นให้คิดเข้าข้างตัวเองเข้าไว้สั่นสะเทือนความคิดออกไปในทิศทางที่เป็นบวกเท่านั้นอย่ามองว่าเป็นไปไม่ได้หลายท่านที่เรียนกฎแรงดึงดูดแล้วตั้งเป้าหมายมักที่จะมีความคิดว่าเป็นไปไม่ได้ตอนแรกนะโอเคเป็นไปได้แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปแล้วยังไม่ได้รับนะเริ่มจะมีความคิดว่าเป็นไปไม่ได้จักรวาลก็เลยมาสะกิดบอกภายใต้รหัสตัวเลข1212ว่าจงเชื่อมั่นในสิ่งนี้แล้วสั่นสะเทือนด้วยความคิดของเธอต่อเป้าหมายนั้นในทิศทางที่เป็นบวกเท่านั้นความคิดของเรากำลังตกลงมาจากเดิมที่อยู่ระดับสูงก็ตกลงมานิดนึงเลยมีการสะกิดบอกนิดนึงว่ากลับไปเลเวลเดิมเดี๋ยวนี้เอาง่ายๆคือจักรวาลกำลังบอกว่าออกมาจากความคิดลบที่เธอมีต่อเป้าหมายของเธอเพราะเราคิดลบพลังงานก็เลยตกลงมาแรงศรัทธาก็เลยตกลงมันมีอะไรบางอย่างในความคิดของเราที่มีต่อเป้าหมายในทิศทางที่เป็นลบความศรัทธาเลยไม่เหมือนเดิมจักรวาลอ่านต่อความคิดได้เลยมาสะกิดบอกว่ากลับไปที่เดิมเถอะฉันหนุนนำเธอฉันอยู่เคียงข้างเธอฉันได้ยินในสิ่งที่เธอคิดฉันได้ยินในสิ่งที่เธอพูดฉันรู้ต่อเป้าหมายของเธอฉันตอบรับต่อเป้าหมายของเธอทุกๆความฝันของคุณจักรวาลกำลังเกื้อหนุนผลักดันให้เกิดขึ้นจริงอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งท้อใจไปต่อในเส้นทางของตัวเองในเป้าหมายของตัวเองจักรวาลกำลังบอกสิ่งนี้ชีวิตกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงจักรวาลกำลังไกด์เส้นทางให้กับคุณจักรวาลกำลังไกด์เส้นทางที่ถูกต้องเส้นทางที่ใช่ให้กับคุณผ่านสัญลักษณ์ต่างๆท่านที่เห็น1212ในช่วงนี้อย่าใช้ชีวิตไปวันๆให้ลองสังเกตสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ รอบๆตัวหรือแม้แต่คำพูดของคนแปลกหน้าที่อยู่ดีๆเราได้ยินขึ้นมาเขาคุยกันเองเขาพูดกันเองแต่เราได้ยินด้วยอย่าเพิกเฉยต่อสิ่งนี้เพราะนั่นคือสัญญาณของจักรวาลที่กำลังไกด์เราอยู่ให้ไปทิศทางนี้ให้ไปเส้นนี้แล้วเธอจะสำเร็จเป็นไปในทิศทางแบบนั้นในบางครั้งสิ่งที่จักรวาลไกด์จะมาในรูปแบบของโฆษณามาในรูปแบบของคำพูดของผู้คนรอบข้างมาในรูปแบบของตัวอักษรที่เราเห็นตามสถานที่ต่างๆอย่างเช่นโซเชียล Facebook หรือ YouTube ที่เด้งมาหลากหลายช่องทางด้วยการที่จักรวาลกำลังไกด์เราเพราะฉะนั้นอย่าเพิกเฉยต่อสิ่งนี้ให้ลองสังเกตดูแล้วเราจะรู้ว่าเราได้รับการไกด์จริงๆในท่านที่เห็น 1212 ถ้าตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังพบเจอกับความท้าทายทางด้านการเงินอยู่จักรวาลกำลังบอกว่าให้ลองอยู่นิ่งๆสักครู่หนึ่งสักระยะหนึ่งให้พิจารณาต่อความสามารถพิเศษของตัวเองแล้วนำความสามารถพิเศษนี้มาลงมือทำอะไรบางอย่างลงมือทำเพียงนิดจักรวาลจะช่วยเหลือคุณท้ายที่สุดแล้วความสามารถพิเศษนี้จะสร้างเงินให้กับคุณได้เอาง่ายๆคือจักรวาลกำลังสะกิดบอกว่าออกมาจากทุกความท้าทายออกมาจากทุกความวุ่นวายในตอนนี้แล้วให้มาพิจารณาความสามารถพิเศษของตัวเองเอาความสามารถพิเศษนี้มาลงมือทำอะไรบางอย่างในระหว่างการลงมือทำจักรวาลกำลังเกื้อหนุนคุณให้ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นแล้วท้ายที่สุดความสามารถพิเศษนี้จะสร้างเงินให้กับคุณได้คุณจะก้าวข้ามความท้าทายทางด้านการเงินมาได้เป็นไปในลักษณะแบบนี้ค่ะในท่านที่ลงมือทำภายใต้การมองเห็น1212จักรวาลกำลังหนุนนำการลงมือทำนั้นอยู่ให้คุณประสบความสำเร็จให้ผลงานนั้นออกมาดีเยี่ยมที่สุดสำหรับตัวคุณท้ายที่สุดแล้วก็สร้างเม็ดเงินให้ก้าวข้ามความท้าทายไปได้จักรวาลบอกว่าให้โฟกัสไปที่ความร่ำรวยให้โฟกัสไปที่ความมั่งคั่งแล้วลงมือทำให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วจะพบเจอกับความมหัศจรรย์แบบที่ตัวเราเองก็ต้องว้าวเป็นแบบนั้นในช่วงนี้ท่านที่เห็น1212เนี่ยคุณมีพลังงานพิเศษอะไรบางอย่างพลังงานพิเศษที่ครูพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นไปในลักษณะของภาวะความเป็นผู้นำความกล้าหาญการกล้าตัดสินใจเดิมที่ไม่ค่อยจะกล้าหาญไม่ค่อยจะกล้าตัดสินใจสักเท่าไหร่ภาวะความเป็นผู้นำไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ภายใต้1212คุณได้รับแรงหนุนนำจากจักรวาลให้มีความรู้สึกแบบนี้นั่นก็คือมีความกล้าหาญที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างมีภาวะความเป็นผู้นำและก็กล้าในการตัดสินใจพลังงานของจักรวาลกำลังหนุนนำให้คุณมีความรู้สึกแบบนี้สิ่งใดก็ตามที่เคยขาดขาดเกินเกินในชีวิตตอนนี้กำลังลงตัวมากยิ่งขึ้นชีวิตกำลังถูกปรับสมดุลใหม่ทุกอย่างกำลังดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างเดียวก็คือคุณกำลังหมดศรัทธาจักรวาลก็เลยสะกิดบอกว่าเอาแรงศรัทธาของเธอกลับมาอยู่ในระดับเดิมเดี๋ยวนี้เรียกศรัทธานั้นคืนมาเพราะชีวิตกำลังไปในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นแต่เพียงแค่ว่าตัวเรานั้นพลังงานตกก็เท่านั้นเองจักรวาลก็เลยสะกิดนิดนึงว่ากลับมาที่เดิมยกระดับพลังงานขึ้นมาให้อยู่ในระดับเดิมในเรื่องของความศรัทธาครูขอเจาะลึกนิดนึงนะคะจักรวาลกำลังบอกว่าจงศรัทธาต่อความโชคดีใครก็ตามที่เห็น 1212 ในตอนนี้จักรวาลกำลังบอกว่าจงเรียกศรัทธาในความโชคดีของเธอกลับคืนมาจักรวาลอ่านสิ่งนี้ออกก็เลยมาสะกิดบอกว่าจงศรัทธาต่อความโชคดีเพราะคุณกำลังจะได้รับความโชคดีความโชคดีนั้นเป็นไปในลักษณะของความมหัศจรรย์ความน่าอัศจรรย์ใจจักรวาลเลยมาสะกิดบอกว่าจงศรัทธาต่อความโชคดีเพราะตอนนี้พลังงานของคุณที่เป็นไปในลักษณะของการศรัทธานั้นลดลงคุณจะได้รับอย่างไรในเมื่อพลังงานแตกต่างกันจักรวาลก็เลยมาสะกิดบอกว่าลูกรักยกระดับพลังงานขึ้นมาความโชคดีกำลังเดินทางมาหาเธอต้องอยู่ในสภาวะเปิดรับความโชคดีนั้นเป็นไปในลักษณะของความมหัศจรรย์ความรู้สึกแบบอัศจรรย์ใจเป็นไปในลักษณะแบบนี้ยินดีด้วยล่วงหน้าเลยอะท่านที่เห็น1212ในเรื่องความสัมพันธ์กับผู้คนภายใต้ตัวเลข1212จักรวาลกำลังบอกกับคุณว่าลูกรักความสัมพันธ์ใดในอดีตที่ไม่ลงรอยตอนนี้กำลังถูกปรับสมดุลให้ดีขึ้นใครที่เคยไม่ชอบคุณใครที่เคยเข้าใจผิดในตัวคุณผู้คนเหล่านั้นกำลังถูกนำพาให้รู้สึกดีกับคุณใครที่เคยไม่ชอบคุณมาก่อนผู้คนเหล่านี้กำลังถูกนำพาให้รู้สึกดีกับคุณมากยิ่งขึ้นใครที่เคยเข้าใจคุณผิดเขาคนนั้นกำลังถูกนำพาให้รู้ความจริงและเข้าใจคุณในทิศทางที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นส่วนคนที่ไม่ใช่จริงๆกำลังถูกผลักออกไปจากตัวคุณจะเริ่มหายไปหายไปหายไปส่วนคนที่ใช่และยังคงมีรหัสอย่างต่อเนื่องซึ่งกันและกันเขาจะเข้าใจคุณในทิศทางที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์กับผู้คนเพราะว่าด้วยพลังงานของเลข2ที่มีถึง2ตัวจึงเป็นแบบนี้คนที่มีคู่ไม่พูดไม่ได้เลย1212ให้ความหมายไปในเรื่องของการพรากจากกันแต่การพรากจากกันนั้นเป็นการพรากจากกันแบบชั่วครั้งชั่วคราวในท่านที่มีคู่แล้วคนรักของคุณในช่วงนี้เขาจะต้องพรากจากคุณอาจจะไปทำงานต่างประเทศสัก1เดือนหรือไปทำงานต่างจังหวัดสัก 2-3 อาทิตย์เป็นการพรากจากกันแบบชั่วคราวชั่วครู่ชั่วยามเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันใหม่เป็นไปในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ดีๆก็อุ๊ยคนรักจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ1เดือนก็ไม่ต้องตกใจ <laughs> โอเคไหมคะไม่ต้องตกใจอุ๊ยไปทำไมไปยังไงหรอถ้าคุณเห็น1212จักรวาลได้บอกล่วงหน้าแล้วว่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นแต่เป็นการจากกันแบบชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันอีกในท่านที่มีลูกลูกอาจจะไปเรียนซัมเมอร์แล้วเดี๋ยวก็กลับมาเป็นไปในลักษณะที่จากกันเพื่อจะเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเคไหมคะเป็นไปในลักษณะแบบนี้ท่านที่เห็น1212ถ้าตอนนี้คุณคือคนโสดใครบางคนที่เคยแอบชอบคุณในอดีตเขาจะวนกลับมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งหรือไม่คนในอดีตที่คุณเคยเจอมาแล้วคุณจะได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นไปในทิศทางที่ลงตัวมากขึ้นเป็นไปในทิศทางที่เป็นมิตรซึ่งกันและกันเป็นการพบเจอกันที่ลงตัวที่สุดมันให้ความหมายไปแบบนี้นะทุกคนเอาง่ายๆคือคนที่เคยแอบชอบคุณน่ะจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งการกลับมาเจอครั้งนี้จะเป็นมิตรภาพที่ดีที่ลงตัวกว่าเดิมไม่ได้ฟันธงไปในด้านของการคบหาดูใจเป็นแฟนแต่ครู รับรู้ถึงพลังงานได้ว่าเป็นไปในลักษณะของมิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่เกื้อหนุนสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นไปในลักษณะแบบนี้เอาง่ายๆคือคนที่เคยแอบชอบจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งคนที่เคยเจอในอดีตก็จะวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เป็นไปในลักษณะของชู้สาวแต่เป็นไปในลักษณะของการได้พบเจอกันและได้รับพลังงานที่ดีซึ่งกันและกันเป็นมิตรที่ดีต่อกันเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ในท่านที่เห็น1212เนี่ยโอกาสดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตจงศรัทธาต่อพลังงานอันยิ่งใหญ่จงเรียกพลังงานแห่งการศรัทธานั้นกลับคืนมาเพราะคุณกำลังได้รับความโชคดีอะไรบางอย่างที่เป็นความโชคดีแบบคุณเองก็ต้องว้าวเป็นไปในลักษณะของความมหัศจรรย์ความน่าอัศจรรย์ใจจึงจำเป็นจะต้องเรียกศรัทธากลับคืนมาเพราะศรัทธาเท่ากับพลังงานของคุณกำลังยกสูงขึ้นอยู่ในสภาวะของการเปิดรับชีวิตกำลังถูกปรับสมดุลใหม่คนที่ไม่ใช่กำลังออกไปจากชีวิตครูขอยินดีด้วยจักรวาลกำลังจัดสรรชีวิตใหม่ให้กับตัวคุณปรบมือให้กับท่านที่เห็น1212ยินดีด้วยอย่างสุดซึ้งภาพรวมก็คือเป็นไปในลักษณะที่ตัวคุณพลังงานอาจจะตกลงมานิดนึงอาจจะหมดศรัทธากับอะไรบางอย่างแต่รู้ไหมตอนที่คุณหมดศรัทธานี่แหละคุณกำลังจะได้รับเข้าใจไหมคะในระหว่างที่หมดศรัทธาสิ่งที่เคยตั้งเป้าเอาไว้กำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะได้รับรวมถึงความโชคดีจักรวาลก็เลยกระซิบบอกนิดนึงว่ายกระดับขึ้นมานะเพื่ออยู่ในสภาวะเปิดรับเพราะกำลังจะได้รับสิ่งนั้นอยู่แล้วโอกาสดีๆกำลังเข้ามาหาโอเคไหมคะเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะคะครูขอยินดีด้วยกับท่านที่เห็น1212